เพื่อนสัตว์ตัวน้อยในวันฝนตก เจ้ากบตัวเขียวกระโดดออกมาจากพงหญ้า มันรักฝนมากที่สุด หอยทากน้อย ค่อยๆ คลานออกมาจากหลังใบไม้ มันบอกว่า ฝนคือเวลาที่ดีที่สุดในการออกมาเดินเล่น เป็ดน้อยกับแม่ของมันเดินเล่นรอบบึงน้ำ ชอบเสียงน้ำฝนกระทบพื้นที่สุดเลย ทั้งสามตัวเจอกันที่แอ่งน้ำ พวกเขาแลกยิ้ม และเริ่มคุยกันอย่างสนุก
พวกเขากระโดดโลดแล่น เดินเล่นท่ามกลางละอองฝนอย่างร่าเริง
แล้วก็มีเพื่อนใหม่มาเพิ่ม เจ้ากระรอกหลบฝนใต้ต้นไม้ และเจ้าแมงมุมกำลังถักใย เมื่อฝนเริ่มซา พวกเขานั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่ แลกเปลี่ยนเรื่องเล่าของแต่ละตัว แสงแดดเริ่มส่องผ่านเมฆ ทุกคนรู้ว่าได้เวลากลับบ้านแล้ว
ถึงฝนจะหยุดตก แต่มิตรภาพของพวกเขายังคงอบอุ่นอยู่เสมอ